สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิจ EVA เจ้าเก่าฮะวันนี้ผมมาเล่นเกมแฟลชชื่อว่า Twilight versus Walking นะฮะก็คือเป็นตัวละคร Twilight Sparkle นะฮะจาก My Little Pony นะเขาจะมาเดินนะแม่มันเดินธรรมดาก็ไม่ได้ฮะเราต้องบังคับการเดินนะ โดยใช้ปุ่ม คิว ดับเบิลยู แล้วก็ โอ พี นะฮะ M M ก็คือปิดเสียงเปิดเสียง R คือ Reset นะฮะเราจะมาพา Twilight Sparkle ออกจากบ้านกันนะฮะก่อนอื่นนะกดตัว P นะยกขาหน้าขึ้นมาครับอ่ากด O ยกขาหน้าอีกข้างหนึ่งครับผมโอ้สุดยอดเลยฮะอ่ามีการยกล้อแล้ว อืมอ่าเริ่มเดินเริ่มเดินแล้วครับเริ่ม เริ่มอย่ายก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 ล้อนะฮะเดินไป เดินไปดิเออเดินไปเดินไปอ่า เป็นไงเหมือนเออจะอ่าเป็นไงล่ะอ้าว โอ้จีจี ครับ นะครับเดินไปต่อครับอ่ะอืม เดินหน้าดิ เดินเดินหน้าดิเออเดิน เดินเออเดินหน้า ไม่เอาหน้าเดินนะฮะเดินหน้าไม่เอาหน้าเดินนะฮะไป อ่าค่อยๆย่องไปอ่า รำคาญเดินแม่งสองขาหลัง เออไป อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ Twilight Twilight ดีมากค่ะดีมากค่ะไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปดิไปดิเฮ้ย เออไป มึงไปดีเออเดินไปแล้วเอ้ยไปไปอือไปอืดอืดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอ่าได้ไหมอ่ามาแล้วครับนะครับมาถึงช่วงลงบันไดนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งเอาหน้าลง อย่าเพิ่งเอาหน้าเดินนะเออต้องเดินหน้าอ่าไปฮะได้เวลาลงบันไดแล้วลงไป ลงไป ลงไปอย่าถอยหลังโอ้ yes อย่าถอยหลังเอาได้มาแล้วเอาได้มาเอาได้เอาเจ้าหู Oh no ทำไมน้องจีจี มึงทำอะไรเนี่ยอ๋อได้เป็น forward ได้เป็น ไปดิเอ่อ ระหว่างนี้ลูกผมก็ดู My Little Pony อยู่ข้างล่างครับโอ้ยสุดยอด damn it อ่า damn it อ่า Oh no แต่ ทำไมไลฟ์บอกมีบ่นมีบ่นมึงบังคับกูยังไงเนี่ย อ่ะลงแม่ง ลงแม่ง ตีนกาแม่ง Oh God ไป ไป let's go again and again อ่า อ่า โอ้ย what the เดินดิเฮ้ยเดินสิคะเดิน เดินสิคะ สาวสวยสาวน้อยเดินนะ let's go let's go อ่ายกล้อนะครับมีการยกล้อมีการยกล้อ ว้า ทำไมไรมีการอ้าปาก โอ้เย่ โอ้ เอ้ย let's go อ่ะ โอ้ยกูไม่ไหวแล้ว นี่เดินเดินตามสไตล์เรา นี่ อะ what อะไรอ่ะ เอา นะครับเมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนะฮะกดอะไรไม่รู้ผมไปเผลอไปกดโดนอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องมาเดินใหม่นะฮะเรา เรามาลงบันไดต่อนะครับ Twilight นะฮะ อ่าไป let's go อ่ะเดินสองขาเลยอย่าไปกลัวอะไรนะ อันนะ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 ถวายเลยถวายถวายเลยโอ้โห อ๋อ โอ้จีจี จีจี นะฮะอ่าอ่า อ่าไปต้องต้องต้องก้าวอย่างระวังนะฮะบันไดเป็นสูง นะฮะนะฮะนะ ทำไมไรยังไงโอ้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  แค่ลงบันไดมึงเอ้ย อ่ะลองเดินแบบม้า ลองเดินแบบม้าดูฮะเอ๊เดินแบบม้ายังไงวะเดินยังไงเดินแบบม้ายังไง What What เออเป็นไงเฮ้ยได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม อะไรวะ God damn it damn it damn it เออ จะผ่านไหมเนี่ย อ่าเหมือนเมาค้าง แต่วันไหนมึงเมาค้างหรือไงเนี่ย เออ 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 อะไรอะไร อ่าเชียบ What the เกิดเป็นมึงก็ลำบากเนาะ ว้าลงไปอย่างนี้เลย โอ้ เราต้องดีดลงไปเราดีดลงไปดีไป โดดแม่งเลยโดดมันโดดไป เอ้ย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 เจ๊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 อ๋อโอ้ยืนได้แล้วโอ้โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากมันเดินมากอ่ะเดินไปข้างหน้าลูกเดินไปข้างหน้าลูก อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ แม่ลำบากชิบหายมึง ลำบากนะมึงอะ เอช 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 โอ้ อ๋อ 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 โอ้เตะหน้าตัวเอง What เดินไป อ่า อ่าได้แล้วได้แล้วอ่าอ่าได้แล้ว อ่า Let's go ดีดีลูก ดีดีอ่า ค่อยๆไป ค่อยๆไป อ่าอ่าอ่า โอ้ โอ้ โอ้อย่าพึ่งขาอ่อนลูกอย่าพึ่งขาอ่อน อืม อ่ะโอ้เย่ โอ้ผ่านแล้ว อ่า มาถึงห้องสมุดห้องสมุดมีหนังสือวางอยู่ทำไงดีเดินไปดิ เอา มาลิตเติ้ลโพนี่ ว้าวเจ้า นี่ไง เออ เตะหนังสือไปกองกองรวมกัน อ่าเตะไปเออเตะไป เตะไป อืม เตะไปเออ what นี่เตะไปเลยเตะไป เออ เดินไป อืมเนี่ย เอช เอช โอ้ เย่ จะถึงแล้ว จะถึงแล้วเตะแม่งหมดเตะแม่งหมดเตะแม่งเลย กองใหญ่ปีนขึ้นยังไงเนี่ยเตะไป อืม อืม เฮ้ย อ่าถึงยังถึงยัง เอ้ยเย่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวหนังสือล้มแล้วเว้ยอ่า ด้วยพลังแห่งโพนี่ <laughs> เกี่ยวอะไรวะไป พลังแห่งจันทราจะลงทันแกเองไป let's go let's go <laughs> Hey yeah อาจารย์ what อะไรอะ no อ้าวแขนขาคุณหลุดขาดหมดเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าว ตื่นนั่นเองจบเกมแล้วนะฮะ <laughs> กว่าจะจบได้ก็ใช้เวลาเนิ่นนานนะใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมวางคลิปไว้ วางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะโอ้โหกว่าจะเล่นผ่านนะฮะกูเมื่อยมือเลยนะฮะโอ้ก็เดี๋ยวจบเกมนี้แต่เพียงเท่านี้กันฮะเจอกันในคลิปต่อไปครับ เมื่อยมือ